สำหรับคนที่กำลังเลือกที่อยู่นะฮะ แล้วกำลังลังเลระหว่างในเมืองกับชนบทนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องไม่ลืมในการเลือกบ้านอ่ะอย่าลืมคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยในการเข้าถึงโรงพยาบาลนะฮะ เหตุผลเพราะว่าในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเป็นโรงพยาบาลแบบต่างอำเภอกับโรงพยาบาลในจังหวัดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกข้อจำกัดในการรักษาที่ต่างกัน อย่างเช่นถ้าคุณเป็น STEMI เป็นไอ้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเร่งด่วนอ่ะเขาจะมีการรักษาที่เรียกว่าการทำ PCI เนาะซึ่งไอ้การทำ PCI เนี่ยถ้าทำเร็วผลการรักษามันจะดีกว่า ถ้าทำ PCI ไม่ได้เขาก็จะให้เป็นการเขาเรียกให้ SK นะยาละลายลิ่มเลือดที่ผลการรักษามันไม่เท่าการทำ PCI ไง หรือว่าถ้าคุณเป็นแบบสมองขาดเลือด มันต้องได้ยาชื่อว่าไอตัว RTPA อะฮะ RTPA นี่ถ้าให้ภายใน 4 ชั่วโมงเนี่ยได้ผลการรักษาที่ดีกว่า เช่นเดียวกันถ้าเป็น PCI เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำภายใน 3 ชั่วโมงได้ผลการรักษาจะดีกว่า คำนึงถึงเรื่องนี้ไปด้วยเพราะว่าบางคนแบบอาจจะป่วย บางคนอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่อะไรแบบเนี้ยที่มันต้องแบบเข้าถึงโรงพยาบาลได้แบบด่วนๆไงอันเนี้ยคำนึงถึงเสมอนะฮะเพราะว่าผมเจอเคสที่ด้วยความที่อยู่ไกลเมืองอ่ะกว่าจะเดินทางไปหาหมอที่ทำ PCI ได้ หรือเดินทางไปหาหมอที่ทำ RTPA ได้ต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะแค่ขับรถไปเนี่ย2ชั่วโมงแล้ว มันก็ทำให้ได้การรักษาที่ดีที่สุดได้ยากไง แล้วกว่าจะมาโรงพยาบาลกว่าจะทำเรื่องส่งตัว กว่าจะไปถึงตัวโรงพยาบาลจังหวัด บางโรงพยาบาลจังหวัดทำ PCI ไม่ได้อีกอะไรแบบเนี้ยตอนนี้ทางโรงพยาบาลจังหวัดเขาพยายามให้มีหมอที่ทำ PCI ได้ทุกจังหวัดแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทุกที่หรอก